สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงบันทึกรายการค้าระบบขาย SO ลดหนี้เงินเชื่อขายสินค้า รับคืนสินค้านะคะ อันดับแรกเราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกเอกสารนะคะ ก็คือใบลดหนี้สินค้าค่ะ เลือกใบลดหนี้ขายเชื่อนะคะ เราจะได้ใบลดหนี้เงินเชื่อฝ่ายขายนะคะ เล่มเอกสาร 0001 เราจะใช้ตามระบบให้มาเลยนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่กับวันที่นะคะ เราจะให้ระบบรันให้ค่ะ เราจะมาดูโจทย์กันค่ะ วันที่ 20 มกรานะคะ รับคืน New Rida S จำนวน 1 ใบ จากบริษัทโอเชียนจำกัด อ้างถึง Invoice ขายเชื่อเลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้าค่ะ เราจะมาบันทึกโปรแกรมต่อเลยนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 20/01/58 ค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ รหัสลูกค้าเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ เราจะเลือกบริษัทโอเชียนจำกัดค่ะ คลิกที่โอเชียนและกดเลือกเลยค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้จะเป็น 41,002 บาท 40 สตางค์นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ กด yes ค่ะ เราจะมาค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เราจะค้นเลขที่เราจะมาใส่จุดที่เลขที่ภายในนะคะ ใส่จุดกด Enter เลยค่ะ เราจะเลือกที่ 00003 นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ โทษค่ะ กดปุ่ม Enter เลือกเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มโอเคค่ะ ต้องการลดจำนวนหนี้เราตอบ yes นะคะ เราจะมาเปลี่ยนจำนวนกันนะคะ เขารับคืนแค่ New Rida S นะคะ ส่วน Martini M เราจะลบนะคะ เราจะไม่ได้รับคืน Martini M ค่ะ และเราจะมาเปลี่ยนจำนวน New Rida นะคะ เป็น1แค่1ใบค่ะ ใส่1กด Enter เลยค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราจะกด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ รอระบบสักครู่นะคะ ระบบก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัติค่ะ โดยการเดบิตสินค้ารับคืนและส่วนลด 2,790 บาท เดบิตภาษีขาย 195.30 สตางค์ เครดิตลูกหนี้การค้า 2,985.30 บาท 30ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เราก็จะกด Escape ออกนะคะ เราจะยกเลิกเมนูว่างเปล่านี้ค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ การบันทึกรับคืนสินค้าก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ